ผลิตภัณฑ์ Polytron ครับผม อีซูซุ สองพันห้า ครับดีเซล อีซูซุดีเซลเครื่อง สองพันห้า รถปี สองพันเจ็ด ตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ปี ครับผมฟังเสียงเครื่องดูนะครับ สิบสี่ ปีรถ สิบสี่ ปีเครื่อง สองพันห้า ก็จะมีอาการเสียงดังอยู่บ้างครับ รถคันนี้เดิมๆครับยังไม่เคยเปิด ฝาสูบครับ เครื่องจะดังหน่อย นี่นะครับก่อนที่จะใส่ Polytron ครับ ดับดับเลยดับเลย นะครับลองใส่ Polytron ดูนะครับ
ได้ตรงไหน
นี่นี่ฝานี้ หมดขวดครับ
หมดขวดเลยเหรอ
หมดขวด ผลิตภัณฑ์ Polytron จากประเทศอเมริกา โอ้โห
ยกน้อยให้เขาเห็นอันนี้น้อย เออ
แล้วควันจะดำเหมือนเดิมไหม <laughs> อ่ะปิดสตาร์ทเครื่อง ทันที เดี๋ยว โอเค เราจะให้ลองฟังเครื่องเสียงเครื่องดูนะครับจะเงียบกว่าเดิมหรือเปล่า เครื่องจะลื่นขึ้นหรือเปล่า
มือตัวรถกี่เนาะมือตัวรถกี่ ใช้น้ำมันเครื่องนั่นเลย
เครื่องเครื่องนิ่งขึ้น เหมือนมันน่าจะมาไวกว่าเดิมนะ ขอขอสักหนึ่งพันรอบนะหนึ่งพันเลขหนึ่ง โอเค โอเคครับ เครื่องนิ่งกว่าเดิม เงียบไหม เหมือนรถใหม่เลยอ่ะ นะลองปิดฝากระโปรงสิ เครื่องนิ่งกว่าเดิมเรียบกว่าเดิมครับผม ผลิตภัณฑ์จาก Polytron ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ